เอ้ยเอ้ยคำเตือนนะ รายการนี้มีคำหยาบคายและอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะ เออ เด็กๆไม่ควรรับชม
ก็กราบสวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทั้งไร่กันด้วยนะจ๊ะ เอ้ย วันนี้ก็อยู่กับไอ้ฮูกตัวเดิมนะจ๊ะอาสล็อตสาวบาทจ้ะเอ้ย ก็มาฮูกมาอยู่วันนี้พาทุกคนมาทัวร์กันที่เกมอารามาจองซ่องนะจ๊ะอามาจองซ่องคือตามกลุ่มมาเลยจ้า เห็นเปอร์เซ็นต์แตกมันมีโอ้โห ปะละลางปัมปี้สลัลุดปังกันเลยจ้ะทุกคนจ้าเออ ก็เลยตามกันมาซะหน่อยอ่า มาทุกคนจ้าก็กลุ่มโบนัสไทม์คือกลุ่มที่บอกอัตราการแตกหรือเปอร์เซ็นต์การแตกนั่นเองนะจ๊ะทุกคนจ้าเออมีแจ้งเวลาโบนัสอยู่สี่ช่วงเวลาเอ้ยฮูกก็ตามเข้ามาเลยนะสี่ช่วงเวลาก็ตามทุกสี่ช่วงเวลานั่นแหละเอออาจจะมีเกมโดนแดกบ้างอาจจะมีได้บ้างก็เป็นธรรมดานะจ๊ะทุกคนจ้าใครที่อยากเข้ากลุ่มมาเป็นเพื่อนมาพูดคุยกับฮูกได้เอ้ยคนอยู่เยอะแยะมากมายเป็นพันไม่เหงาแน่นอนบอกเลยว่าไม่เหงาสำหรับสายขี้เหงานะเข้ามาคุยกันได้เอ้ยอ่ะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะอยู่ตรงคอมเมนต์แรกเลยจ้าฮูกปักหมุดไว้เลยจ้ะคอมเมนต์แรกข้อย้ำหนักๆเลยว่าคอมเมนต์แรกเออไปคอมเมนต์กันตรงไหนก็ไปกดกันตรงนั้นนะจ๊ะทุกคนจ้าเออไปเข้าเกมกันดีกว่าจ้ะทุกคน อืมที่เงียบไม่ใช่อะไรหรอกคิดอยู่ว่าจะพูดอะไรดีเอ๊ะไม่ใช่ก็ฮูกเอาดุลมาที่อ่ะหกสิบบาทนะจ๊ะทุกคนจ้าเออก็เอามาหกสิบบาทไม่รู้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 อะจุกรู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเล่น bet อะไรดี เอามาหกสิบบาทมันเป็นทุนคู่ใช่ปะ bet คู่เนาะเออเรางั้นก็ bet เราก็ bet คู่ไปสองสี่หกแปดปกติกันนะทุกคนจ้า และเรามารุ้นกันนะจ๊ะทุกคนว่าวันนี้ ฉันจะเออยังไงคอมโบเปิดมาก็สวยงามอยู่อุ้ยแต่ตัวทองไม่มีแตกเลยวะยังได้อยู่สวยงามสำหรับเป็นไว้สองตัวข้างล่างก็แตกไปดอกนี้เปียงเปียงปังเอ้ยสองตัวข้างล่างไม่ยอมมาอีฮูเว้ย อ่าเงินรางวัลรวมเปิดมาก็ถือว่าสวยงามว่ะแต่ดูไปแล้วท่านแต่งตัวนี่ก็เหมือนอาบังเหมือนกันนะเนี่ยเอาทั่วไหมจ๊ะพี่จ้าอ่ะสำเนียงยิ่งเหมือนเลยเอ้า โรตีไหมจ๊ะพี่จ้าทั่วไหมจ๊ะพี่จ้า ไอ้บ้าไม่ใช่ท่านเป็นคนสุพรรณเอ้ยอยากเป็นคนสุพรรณอะคนสุพรรณเขาพูดน่ารักแต่คนจ้าเออ แบบค่อยๆพูดค่อยๆจาไม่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 เหมือนฉันนะจ๊ะฉันไม่ใช่คนสุพรรณนะจ๊ะเออฉันเป็นคนเหนือแต่แบบชอบสำเนียงในการพูดอะไรอย่างเงี้ยคำพูดคำจาแบบท่านฉันเธอเธอเธอฉันฉันอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเพราะมากจ้ะคนจ้าเออ ก็เลยอะอยากพูดมั่งแบบสวยสระสรวยสวยงามยังไงแล้วคอมโบดอกนี้เรียบร้อยจะหุ่งจุงยี่สิบบาทเอ้ยเรียบร้อยห้าจุดยังต่ออยู่ยังไงละห้าขีดเอ้ย scatter เอ้ยอุ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเข้าฟรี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 ให้หนุ่มเข้าฟรีให้ฉันเข้าฟรีรู้สึกว่าเหนียวหัวยังไงกันไม่รู้ทุกคนจ้า สงสัยว่าฉันไม่ค่อยได้อาบน้ำเท่าไหร่ เหนียวหัวมากเลยอะ ดูดิ ทำไมมันแบบ ทำไมมันแบบคอมโบถูกจัดเอ้ยอ่ะแต่ถือว่าแตกมาขนาดนี้ bet สองก็ถือว่าทรงยังดีเออเอ้ยทรงดีแล้วไม่ใช่ทรงเอเฮอะทรงดีแล้วไม่ใช่ทรงเอโอ้โหฮ่าอะไรก็จะร้องเป็นเพลงหมดไปไปไปหมดเลยชั่นนะเออ <coughs> เอา สำหรับพี่ๆท่านไหนนะจ๊ะอะที่อยากเข้ากลุ่มวัฒนธรรมนะจ๊ะอาฉันขอบอกอีกรอบว่ามันอยู่ตรงคอมเมนต์จ้าอะลิงก์ไม่ไม่ไม่มีไวรัสนะจ๊ะทุกคนจ้าไม่มีอันตรายใดๆแน่นอนอยากให้ทุกคนลองไปกดกันดูได้เอออยากพูดคุยกับฮูก็ทักกันมาได้เลยจ้าอะแค่ไปกดลิงก์ใต้คลิปอะก็ได้พูดคุยกับฮูก็แล้วแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะทุกคนจ้าเออ ยังไงไอ้หนุ่มมามาเรียบร้อยจ้ะเอ้ยดอกนี้สวยงามสามจุดเชื่อมไปอะไรละแตกโอ้โห คอมโบแตกเป็นแพงแต่ก็ยังได้อยู่เอ้ยเงินรางวัลก้อนโตสี่สิบสามบาท bet สองมาทุกคนจ้าแตกดีงั้นฉันขอเปลี่ยน bet เลยรักครันเอ้ย bet สี่ดีกว่า นะจ๊ะพอดีพอดีเออ ยังไงวายซ่องตัวโอ้โหเขียวไอ้นุ่มนานๆทีในมาจองซ่องเพิ่งเห็นแบบตัวเขียวตัวแดงตัวแพงมาจ้ายโอ้โห ไม่ใช่จ้ายหรอกเมื่อกี้ไม่ใช่ไอ้หนุ่มแต่แบบเห็นแบบเต็มกระดานอะไรอย่างเงี้ย ปกติอะไรที่เราจะเห็นกันได้ชัดคือมาจองหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเออโอ้ เรียบร้อยเป็นแพงยังไงยังไงสวยงามสองขีดเรียบร้อยจะแถวสามต้องมีแดง พี่ๆท่านไหนที่ชอบฮูกนะจ๊ะเอออยากให้กำลังใจก็แค่คอมเมนต์มาจ้ะทุกคนจ้ะเออ แค่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อ่ะกดติดตามถ้าอยากให้ดีมากๆเลยก็กดกระดิ่งให้ฮูกจะได้รู้ว่าเอ้ยฮูกไอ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 ฮูกตัวเนี้ยไอฮูกที่มันเน่อเป็นเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยลงคลิปแล้วก็มากดมาดูกันได้อะไรอย่างเงี้ยมาดูกันแบบเออสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจ๋าอยากเข้ากลุ่มก็แค่กดลิงก์ใต้คลิปนั่นเองจ้าทุกคนจ๋า เป็นกำลังใจให้ฮูกหน่อยตอนนี้ฮูกเดินทางมาแบบรวดเร็วมากจ้าทุกคนจ๋ายอด sub ขึ้นเร็วมากเออวิวยังดีอีกด้วยใครที่แบบแม่ ไอ้ฮูกตัวนี้มันแบบมันดีจริงๆอะไรยากสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยก็แค่แบบกดไลค์เออกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจพูดคุยกันได้มีทรงมีสูตรอะไรก็บอกกันนะจ๊ะอ่า มีสูตรก็บอกว่าเอ้ยฮูกลองไปเล่นเกมนี้ให้หน่อยนะเห็นแตกดีหรือว่าพี่ๆท่านไหนไปเล่นเกมอะไรไม่แตกก็ลองแนะนำฮูกมาได้นะจ๊ะแต่แต่เติมทุนให้ฮูกด้วยนะจ๊ะ <laughs> ยอกจะยอกเออก็แบบเดี๋ยวฮูกจะไปร้องให้นะจ๊ะถ้ามันไม่แตกก็ตามสภาพที่ทุกคนจะเห็นกันนะจ๊ะ <laughs> เออ เอาสี่สิบสองบาทยังไงละเงินรวมห้าสิบเอ็ดบาทอืม อืมสวยงามยังไงคอมโบปัดโท คือแบบฮูกนี่คือแบบรีบมากจ้ะคนจ้าคือคือเวลาโบนัสไทม์เข้าแจ้งมาฮูกก็เลยแบบโอ้โหพุ่งปรีมาอัดคลิปให้ทุกพี่ๆน้องๆทุกคนดูเลยนะจ๊ะคนจ้าเอออยากให้แบบอ่ะลองดูกันว่าเฮ้ยเป็นเหมือนเป็นคลิปประกอบการตัดสินใจมากกว่าเออเพราะว่าฮูกบังคับใครไม่ได้อยู่แล้วนะจ๊ะว่าเฮ้ยต้องมาเข้ากลุ่มนะบังคับว่าเฮ้ยต้องมาต้องมาอะไรอย่างเงี้ยฮูกก็แค่บอกว่าเฮ้ยอ่ะลองเล่นให้ดูประกอบการตัดสินใจว่าพี่ๆท่านไหนที่แบบสนใจก็กดลิงก์มาได้เออไม่สนใจก็ดูฮูกอยู่เป็นแบบเป็นเพื่อนกับฮูกได้เอออยู่เป็นกำลังใจให้กันพูดคุยกันอะไรอย่างนี้นะจ๊ะคนจ๋า มายังไงเล่นมานานแล้ว combo ตังไม่ไปไหนไม่ขยับขยื่นอะไรเลยเออโอ้โหเหมือน combo จะดีนะจ๊ะแต่แบบว่า ไม่ได้เลยจ้ะทุกคนจ้า เหมือนกำไรจะมีแต่ก็โอ้ยเรียกห้าก็มาได้เอ้ยเรียบร้อยจ้ะเอ้ารางวัล super mega สองร้อยยี่สิบสี่บาทเออ อ่ะยังไงล่ะสวยงาม combo ดอกนี้ละวายสองตัวก็แตกไปสามสิบห้าบาท combo มีต่ออีกหรือเปล่ายังมีสามจุดอยู่แต่ไม่มีตัวทองไม่น่าจะเชื่อมไปไหนไกลแต่ยังมีอยู่เว้ย ไอ้นุ่มตัวทองตกมาจากข้างบน อุ้ยห้าจุดยัง combo อยู่เรียบร้อยจะ combo ดีจัดๆโอ้โห เงินรางวัลก้อนโตอันหนึ่งร้อยสองบาทจุดแปดสิบสตางค์ไปแม่ เหมาะสมยินดีครับผมเหมาะสมครับท่านเออ ไปไป ไปไป ไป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 ฮูกว่าเอาจริงๆนะจ๊ะทุกคนจ้า เราลืมปรับ <laughs> เอาจริงๆนะหรือก็ว่าฮูกลืมอะไรฮูกบอกว่าจะมาเล่น bet คู่แม่งคาอยู่ที่ bet สี่แบบยาวๆแต่มันก็คู่จริงๆนะจ๊ะทุกคนจ้าแต่แบบเราต้องปรับเป็น bet หกบ้างถ้ามันแตกดีเราจะแตกดีได้เยอะเราไปเล่นแต่ bet น้อยหวังให้มันแตกทบทบทบขึ้นไปอย่างเงี้ยยากเออ เกมเข้าดูอยู่เกมเข้าจับนะจ๊ะทุกคนจ้าเออว่า เฮ้ยไอ้นี้แตกเยอะเออแบบไม่เล่น bet สูงเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทางที่ดีนะจ๊ะถ้าแตกมาหนักๆจริงๆอะถอนจ้ะ ถอน ถอนแล้วมาเล่นใหม่ในวันรั่งเออ จะได้แบบลดอัตราการเสี่ยงนิดๆหน่อยๆก็เล่นกันไปแล้วก็ค่อยๆกันไปละสวยงามดอกนี้ละวายเชื่อมละวายเชื่อมไปดิละมาอยู่ละมาดีมีใช้เอามาดีมีใช้ละไปดอกนี้ละวายอุ้ยอุ้ยแปลกมากทุกคนจ้าโอ้ยวายแถวซี่ได้ใช้นี่สุดยอดนะจ๊ะเออ เอา combo นานทีปีหนแต่ free game นานทีปีก็ไม่เข้า <laughs> เออเงียบเงาห้าวนอนมากเจอ free game อย่างนี้เข้าไปแล้วโอ้ยหูระท้อใจอาเบ็ดหกกันต่อไปยาวๆขอ auto เลยละกันคนจ้าคือมันมันแบบ หูขี้เกียจกดเองแล้วอะ spacebar ก็ต้องกดค้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าใช้เมาส์นี่ยิ่งลำบากไปเลยอะ auto ห้าสิบเท่าไรเท่ากันถึงไหนถึงกันไปถ้าไม่จ่ายก็ ไม่จ่ายก็คือไม่จ่ายเพิ่งบอกไปเลยไอ้หนุ่มเขา free game เฉยเลยเอา เรียบร้อยจ้าทุกคนจ้า มายังไง combo ไอ้หนุ่มเอ้ยทรงดีนะเนี่ยไม่ใช่ทรงเอเออทรงบีหรือทรงสีอ้ายแต่ชอบทรงเอมากกว่าเรียบร้อยจะโอ้ยทรงเอมันเล็กสุดปะวะ มันต้องทรงดีไอ้หนุ่มเอ้ยทรงดีละดีดีดีและดีสุดละไปจ้ะ อ่ะ combo อ่ะเจ็ดร้อยกว่าบาทไปละเอ๊ะอ่ะเจ็ดร้อยก็กด spacebar ไม่ได้จ้ะมันจะไล่เร็ว <laughs> เออกด spacebar ห้าจังหวะไม่ได้เนี่ยมันจะไล่เร็วเอ้ย อ่ะ free game อ่ะตบตบมือก็ได้อ่ะเฮ้เฮ้ free game ละมาหน่อย เฮ้ free game ละมาหน่อยอะ combo ละไม่ค่อยมีจ่ายแต่ตัวถูกโอ้โห สิบหกบาท free game bet หกเข้าร้อยกว่าบาทนะจ๊ะไอ้หนุ่มมันจะเออมันจะเกินไปหรือเปล่าแล้วมันจะเกินอุ้ยดอกนี้ไงวายสามตัวเชื่อมกับสองจุดตระกูลจุดจ่ายไปร้อยกว่าบาทสวยงามแตกมาสองร้อยหกสิบเก้าบาทแต่ combo แถวแรกไม่มีสามจุดถ้ามีสามจุดฉันบอกเลยว่าแตกแบบกระหน่ำ summer sale อ่ะจะจ่ายสองร้อยจริงๆเหรอโอ้โหมันจ่ายสองร้อยจริงๆทุกคน อุ้ยถือว่ายังได้อยู่อะสองร้อยกว่าบาทอะ bet หกอะอะ มาอีกสี่สิบหมุนฉันไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร <laughs> ก็ไปกันต่อยาวๆนะจ๊ะทุกคนจ้าเออ เรียบร้อยจะไว้สองตัวเชื่อมไปดอกนี้แตกมาสี่สิบสามบาท combo ยังมีต่ออยู่กับห้าขีดเรียบร้อยจะแตกไปห้าจุดได้อยู่เอ้ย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 อืม อีกสามสิบหมุนนะจ๊ะ ยังไง สามสิบหมุนนะจ๊ะวัดใจกันไปเลยจ้ะว่ามันจะลงต่ำกว่าแปดร้อยหรือเปล่าแต่ฉันว่าอีกสองครั้งก็ไปและนั่นไงฉันว่าแล้วอุ้ยไม่ต่ำไม่ต่ำเว้ยไม่ต่ำเว้ยไม่ต่ำเว้ยคนสูงเว้ยไม่เกี่ยวกันไอ้หนุ่มเออเออเอาด้วย ไอ้หนุ่ม free game อีกแล้วโอ้ย มันจะสุดปังไปถึงไหนเนี่ยโอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ยเอาระเว้ยระเอาระวะ ยังไงแต่ฉันว่า bet สิบไม่น่าจะถึงแล้วฉันแบบเออฉันทำปกไปแล้วจ้ะทุกคนจ้าว่า <laughs> อะไรนะ ทุนน้อย bet ดีๆไปถึง bet สิบแหมไม่ถึงจ้ะทุกคนจ้าข้อประทานอภัยด้วยค่ะที่ดูถึงอยู่ตอนนี้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปเอ้ยอะไรอะไอ้ฮูกไม่เห็นจะมี bet สิบเลยอะไรอย่างเงี้ยเออไม่มีจริงๆจ้ะ อูไม่กล้าปรับไปไกลกว่านี้แล้วจ้ะโอ้โหกำไรจ้าแล้วทุกคนกำไรจ้าแล้วโอ้โหไต่กันยาวๆมานานมากนะจ๊ะทุกคนจ้าเออใครที่ดูละเมื่อยหูละระคายเคืองหูละโอ้โห อาจจะแบบฟังจนขี้หูแฉะขี้หูเปียกกันเลยเจียวเดียวจ้ะทุกคนจ้า ไม่ใช่แล้วหรอกฉันบ่นเก่งเออพูดมากปากเหม็นนั่นเองจ้ะเอ้ยไม่เหม็นนะดมได้ฮะเนี่ยดมกันได้ <laughs> เอ้ายอกล้อกันนิดหน่อยตามภาษาไอ้ฮูกยะไม่ยากให้ทุกคนต้องเง่าอะไรยังไงละเป็นหก โอ้ยังไงละวายวายแตกไปเออเอาเรียบร้อยยังไงละหูยมาฟรีเกมดีมากแต่อู้เรียบร้อยไอ้หนุ่มอุ้ยวายสี่ตัววายห้าตัวอุ้ยยังไงละเชื่อมไปอุ้ยวายอู้สลับเป็นวายแถวกลางยังไงละเชื่อมเอา เอาสักกูพูดไม่ทันเลยไอ้หนุ่ม แม่มาจองซ่องนี่ combo ได้ combo ดี combo อับปีแย่อย่าไปว่าน้องเอ้ยน้อง combo อับปีตรงไหนเราวันนี้น้อง combo ดีนะจ๊ะคนจ้าเออไม่เหมือนแบบทุกครั้งที่แบบเฮ้ยมันมันมันจะกินเราแบบ แบบอาร่างช่างสวยงามงามสร้างอ่ะฉันว่าในในฉันก็แบบพูดไปแล้วอะว่าจะเล่น bet สิบงั้นขอแบบหยุดแล้วเราไปที่ bet สิบกันดีกว่าทุกคนเออ อืมเอาแล้วนะทุกคนนะอย่าว่าฉันแบบอุ้ยทำไมดูทั้งคลิปแล้วแบบไม่เห็นเล่น bet สิบเลยอ่ะกดให้เลยละกันไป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 เร็ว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 หมายถึงเงินกูลงเร็วมากเลยคนจ้าโอ้อู้อู้โอ้เฮ้ยเดี๋ยว combo ไม่มีเลยยังไงไปต่อได้หรือเปล่ายังยายไปดิเออไออะอีอู <laughs> พอดีกว่าทุกคนจ้าฉันว่าพอดีกว่าไอ้เหี้ยสามร้อยบาทสามร้อยสามร้อยร้อยร้อยแรงไงเฮ้ยไม่ใช่คนใต้ไอ้หนุ่มสามร้อยบาทไอ้เหี้ย bet สิบแบบกดโอ้โห เอาแบบไม่ได้ให้ใจให้คอกันทีเดียวเชียว <laughs> เอา จากกำไรเป็นพันกว่าแม่งเรือกำไรไม่เท่าไหร่เอาไม่เป็นไรทุกคนจ้าใครที่อยากเข้ากลุ่มกับฮูกนะจ๊ะอ่ะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะไปกดกันด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้าเออเป็นลิงก์ที่ไม่อันตรายนะจ๊ะตรงคอมเมนต์นะจ๊ะขออย่ามาตรงคอมเมนต์อ่ะก็สำหรับวันนี้ฮูกก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า กิ้วกิ้ว